หลังจากที่คุณอำนาจที่ถูกไอตัวแผ่นปูนที่มันกระเทาะลงมาจากใต้ทางยกระดับด้านบนตกใส่รถแล้วในที่สุดเนี่ยก็เสียชีวิตหลังจากผ่าตัดนะครับมีประเด็นที่ญาติยังคงติดใจนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการให้เลือดผิดกรุ๊ปแต่ว่าเมื่อวานนี้นอกเหนือจากประเด็นนี้ก็ยังมีบรรยากาศตอนที่ญาติเนี่ยไปรับศพกลับมาบำเพ็ญกุศลด้วยครับ
อ่าแก่เจ้าที่เจ้าทาง มาซื้อเปิดที่เปิดทาง นำร่าง และดวงวิญญาณของสามี นายอะไรครับ เดินทางไปฟังพระสวดอภิธรรมศพ ที่วัด และขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพด้วยเถิด ที่โยนเลยโยนโยนตรงนี้โอเคครับ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นหลานภรรยาแล้วก็แม่ของผู้ตายร้องไห้กันยังคงทำใจไม่ได้ ในระหว่างที่อัญเชิญดวงวิญญาณของคุณอำนาจทองขำที่เสียชีวิตจากแผ่นปูนบริเวณถนนพระรามสองเนี่ยหล่นลงมาทับตอนที่ขับรถไปส่งลูกกลับบ้านเกิดที่นครสวรรค์แล้วตอนนำร่างออกมาจากศูนย์นิติเวชโรงพยาบาลสมุทรสาครบรรยากาศก็เต็มไปด้วยน้ำตาอย่างที่บอกนะครับว่าประเด็นเรื่องของการเสียชีวิตเนี่ยมันกลายเป็นว่าครอบครัวยังติดใจนะเพราะว่าช่วงที่เกิดเหตุแผ่นปูนหล่นลงมาทับคุณอำนาจได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับนำตัวส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดเลยตามหลักการนะครับคุณผู้ชมเพื่อจะช่วยเหลือชีวิตไว้แล้วโรงพยาบาลก็ให้เลือดอย่างเร่งด่วนพอเสร็จปุ๊บก็ต้องย้ายโรงพยาบาลไปที่ที่มีความพร้อมในการผ่าตัดมากกว่าเพราะว่าดูแล้วเนี่ยต้องเข้ารับการผ่าตัดโดยด่วนเลย
ค่ะ
เมื่อวานนี้คุณกัญญากรทองขำน้องชายของผู้เสียชีวิตนะครับยังคงบอกว่ายังคงคาใจกับการเสียชีวิตของพี่ชายก็ออกมาบอกว่าโรงพยาบาลแรกน่ะเขามีประเด็นเรื่องให้เลือดผิดกรุ๊ปฮะ
อ้าว
โอ้ยพอได้ยินแบบนี้ตกใจเลยคุณผู้ชมคือตัวคุณอำนาจเนี่ยเลือดกรุ๊ป บี แต่ว่าโรงพยาบาลแรกจัดเลือดกรุ๊ป A ให้ทั้งหมดสิบสองถุงแล้วข้อมูลนี้ถามว่าน้องชายรู้ได้ยังไงบอกว่ารู้มาจากตอนที่เอาไปส่งโรงพยาบาลที่สองก็คือโรงพยาบาลสมุทรสาครครับไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บโรงพยาบาลเขารู้เรื่องก็เลยมีการพยายามเคลียร์เลือดเก่าที่ได้มาจากโรงพยาบาลแรกด้วยวิธีการให้เลือดกรุ๊ป โอ เข้าไปตามทางการแพทย์เลยนะครับซึ่งประเด็นนี้ครอบครัวบอกว่าทำไมไม่เห็นได้รับการชี้แจงจากโรงพยาบาลแรกที่ส่งตัวคุณพ่อมาส่งตัวพี่ชายมาโรงพยาบาลที่สองเลยว่าโรงพยาบาลแรกเนี่ยคุณมีการให้เลือดผิดกรุ๊ป
ค่ะ
ที่รู้เพราะโรงพยาบาลที่สองเป็นคนบอกก็เลยติดใจเรื่องนี้อย่างมากเลยครับ
อืม เอ่อ ก็ถามนะคุณหมอก็บอกว่ามันมันก็มีที่ว่าเลือดคนละกรุ๊ปอ่ะมันมันอาจจะแตกตัวที่ไม่เข้ากัน มันกลับกลายที่จะเป็นเลือดดีกลับกลายเป็นเลือดผิด เอ่อมันก็ทำให้เลือดไม่ไม่แข็งตัว มันก็เลยเลือดไหลออกตลอดเอ่อคุณหมอก็เลยเอาเลือดกรุ๊ปโอที่เนี่ย เอ่อเพื่อให้มันขับเลือดที่ผิดกรุ๊ปอะออกก็เลยไม่รู้ว่าสาเหตุมันจะเกิดมาจากการที่เลือดผิดกรุ๊ปหรือเปล่า เราก็เลยไม่รู้ไม่ได้มีหมอทาง โรงพยาบาล โรงพยาบาลต้นสังกัดของที่ไปรักษาตอนแรก ใช่ยังไม่ไม่ออกมาพูด
ยังไม่ได้ชี้แจงกับญาติเลยแต่ว่าล่าสุดนั้นโรงพยาบาลแรกที่รักษาคุณอำนาจออกมาเปิดเผยเบื้องต้นนะครับว่าสาเหตุหลักของการเสียชีวิตเนี่ยมันมาจากการที่มีเลือดออกในช่องท้องแล้วก็ตับเนี่ยเสียหายฉีกขาดเสียเลือดมากส่วนประเด็นเรื่องการให้เลือดผิดกรุ๊ปโรงพยาบาลบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าเป็นมายังไงแต่ยืนยันว่าตอนที่เอาตัวคุณอำนาจเข้าไปรักษาเนี่ยได้ให้เลือดอย่างเต็มที่เพราะว่าเป็นภาวะฉุกเฉินแต่ว่าคำตอบที่ชี้แจงออกมาญาติบอกว่าไม่ได้อยากรู้เออคือทุกโรงพยาบาลเวลาผู้ป่วยมาถึงเนี่ยเขาก็ต้องรักษาอย่างเต็มที่อยู่แล้วเพื่อที่จะยื้อชีวิตเอาไว้ให้ได้ดีที่สุดนะฮะแต่สิ่งที่ครอบครัวอยากรู้ก็คือตกลงคุณให้เลือดผิดกรุ๊ปหรือเปล่าซึ่งคำตอบที่ให้มาก็คือว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบครับ
นั่นน่ะสิ โอ้โฮ
เอ๊ะมันก็ตรวจสอบไม่ได้ยากเนาะ
คือมัน
เออเลือดในคลังเลือดที่เบิกออกไป
ค่ะ
เออญาติก็เลย
มันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นง่าย ๆ
บอกว่ามันยังคาใจแล้วก็ยังไม่มีคำชี้แจงออกมาด้วยสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นครับ
การให้เลือดผิดกรุ๊ปนี่อันตรายมากถึงตายเลยนะคะถึงตายจริงๆนะคุณผู้ชมนี่ไงคือเหตุผลว่าทำไมบนบัตรประชาชนของเราอ่ะเขาถึงต้องระบุลงไปว่าเราเลือดกรุ๊ปอะไร
เออ อืม เลือด อ่า
เผื่อเวลาที่เราเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาแล้วเราไม่สามารถลุกขึ้นมาตอบได้ว่าอ๋อกรุ๊ป B ค่ะกรุ๊ป O ค่ะเขาเจอบัตรเราเขาจะได้ทราบก่อนเบื้องต้น
อืม
ตรวจเพื่อความแน่ใจแล้วก็ช่วยเหลือได้ทันท่วงทีค่ะนี่คือความสำคัญของกรุ๊ปเลือดนะคะแต่ว่าทีนี้การให้เลือดผิดกรุ๊ปเนี่ยมีคนให้ข้อมูลเอาไว้คุณหมอหมูค่ะคุณหมอหมูบอกว่าการให้เลือดผิดกรุ๊ปเป็นอันตรายมากๆเลย โดยคุณหมอหมูนะคะรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีค่ะอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชวิทย์นิติเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒหรือว่ามสวนะคะบอกว่ากรณีนี้เนี่ยที่มีการพูดถึงการให้เลือดผิดกรุ๊ปมันจะส่งผลร้ายแรงก็คือว่าส่งผลให้เม็ดเลือดเนี่ยแตกสลาย
หืม
เม็ดเลือดแตกเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วหลังจากนั้นก็จะทำให้ร่างกายของผู้ที่ได้รับเลือดเนี่ยมีอาการทั้งหนาวสั่นไข้ขึ้นหัวใจเต้นอัตราการเต้นสูงขึ้นความดันตกเจ็บหน้าอกไตวายช็อกแล้วก็เสียชีวิตได้นี่คือความอันตรายที่เกิดขึ้นจากการที่เราได้รับเลือดผิดกรุ๊ปคิดง่ายๆนะคุณผู้ชมคือร่างกายเรามีเลือดกรุ๊ปที่เป็นเจ้าภาพ
โอ้ เออ
เออสมมุติว่าเรามีเลือดกรุ๊ป A แล้วบังเอิญได้รับเลือดกรุ๊ป B มาเนี่ยเจ้าเลือดกรุ๊ป A มันก็จะมองว่า B นี่คือสิ่งแปลกปลอมเพราะว่าเราจะมีแอนติบอดีกรุ๊ป
อืม
บี อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เออเขาก็จะมองว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมก็ต้องไปโจมตีกันก็เลยทำให้เกิดปฏิกิริยาร่วมกันนี่แหละนะคะผู้ชื่อวิทยาศาสตร์เดี๋ยวดูยากเอาแค่นี้เข้าใจง่ายว่าเม็ดเลือดแดงแตกสลายนำไปสู่การตายได้ค่ะส่วนสถานที่การจัดงานไว้ศพของคุณอำนาจนะคะพอร่างมาถึงวัดเนี่ยทั้งคนในหมู่บ้านที่บางคนไม่ได้มารอรับร่างที่โรงพยาบาลแต่ว่ารออยู่ที่วัดไม่มีใครเก็บน้ำตาเอาไว้ได้เลยโดยเฉพาะลูกสาวน้องน้ำหวานค่ะ
อืม
อืม
ลูกสาวก็ทำใจลำบากจริงค่ะคุณผู้ชมทางครอบครัวก็อยากให้หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบดูแลเรื่องนี้ให้จริงจังเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีแต่คนบอกว่าจะแก้จะแก้จะแก้แต่ว่าสุดท้ายมันก็เหมือนเดิมค่ะส่วนเรื่องเงินเยียวยานะคะทางตำรวจสภ.เมืองสมุทรสาครก็เชิญญาติแล้วก็ตัวแทนจากกรมทางหลวงมาเจรจาค่าเสียหายกันเพราะมันไม่ใช่คดีอาญาค่ะ
อืม
อืม
แม้ว่าจะมีคนเสียชีวิตแต่บอกเอาไว้ว่าพอเป็นการเจรจาค่าเสียหายเนี่ยตกลงยอมความกันได้ด้วย
อืม
แต่ยังไงเรื่องนี้ก็ต้องมีคนรับผิดชอบนะคะกับสิ่งที่เกิดขึ้น
อืมแต่ว่ายังไม่ได้นัดวันนะคะว่าจะเป็นวันไหน